สวัสดีครับ เรื่องเล่าก่อนแปรงฟัน at Euro สองพันยี่สิบ ครับผม ได้บทสรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ แชมป์ก็ตกเป็นของทีมชาติอิตาลีนะครับ รองแชมป์ก็เป็นทีมชาติอังกฤษ ส่วนดาวซัลโวครับก็เป็นของคริสเตียโนโรนัลโดไปที่ ห้า ประตู Player of the Tournament ครับ หรือว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมเป็นของจิอันลุจิ ดอนนารุมมาจากทีมชาติอิตาลีนะครับ ซึ่งทางยูฟ่าเองเนี่ยก็ได้จัดทีมยอดเยี่ยมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิบเอ็ด คน แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางขี้โม้ดูบอลของเราเนี่ยก็จะมาจัดทีมยอดเยี่ยม Euro สองพันยี่สิบ ครับ เป็นสไตล์ของขี้โม้ดูบอลนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่ามันไม่ตรงกับยูฟ่าแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามีใครกันบ้างนะครับสำหรับ All Star Euro สองพันยี่สิบ สไตล์ขี้โม้ดูบอลนะครับ เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับอ๋อเดี๋ยวออกตัวก่อนว่าผมจะขอจัด formation เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เพราะว่าเป็น formation ที่ผมคิดว่ารวมตัวที่ผมชอบไว้ได้มากที่สุดละอ่าไปเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูกันก่อนเลย จริงๆ คนที่ฟอร์มโดดเด่นในยูโรครั้งนี้เนี่ย ผมเลือกผู้รักษาประตูมา สาม คนที่เรียกว่าฟอร์มโดดเด่น คนแรกเป็น ของทีมรองแชมป์อย่างชาติอังกฤษครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับผู้รักษาประตูที่ได้รับรางวัลถุงมือทองคำด้วยนะครับ ก็เสียไปแค่ สอง ประตูแล้วก็เก็บไปถึง ห้า clean sheet นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ และอีกคนก็คือยานซอมเมอร์ครับของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่โหฟอร์มโดดเด่นมากนะครับ ก็เป็นคนที่มีสถิติการเซฟมากที่สุดในการแข่งขันยูโรครั้งนี้ที่ ยี่สิบเอ็ด เซฟนะครับ แต่ว่า สอง คนนี้เนี่ย ตอนแรกผมเนี่ยตั้งใจจะเลือกซอมเมอร์นะ แต่พอจบนัดชิงเนี่ย สุดท้ายมันปฏิเสธไม่ได้จริงที่ว่าต้องเลือกด้านของจิอันลุจิ ดอนนารุมม่าครับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ของการแข่งขันครั้งนี้ครับ ซึ่งโอ้โหผลงานแกเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ ถึงแม้ว่าจะเสียประตูมากกว่าทางด้านของพิกฟอร์ดนะครับ แต่ว่า เป็นผู้เล่นที่เซฟลูกจุดโทษได้มากถึง สี่ ครั้งในการจุดโทษชี้ขาด ทั้งในรอบรองกับสเปนที่เซฟ หนึ่ง ครั้งของอัลบาโร โมราต้า แล้วก็รอบชิงที่เซฟถึง สาม ลูกสุดท้ายของทีมชาติอังกฤษครับ ส่งอิตาลีเป็นแชมป์ยูโรผลงานแบบนี้ ถ้าไม่เลือกพี่แกเป็นผู้รักษาประตูนี่ ถือว่าพลาดมากนะครับ ก็ประตูผมให้เป็นดอนนารุม่าไปนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจริงๆมีโดดเด่นนะครับ ก็คือมีที่ผมมองไว้มีซีมงเคียกัปตันทีมชาติเดนมาร์กครับที่ฟอร์มแข็งแกร่งมาก แล้วก็มี คู่ แต่ว่าก็มีคู่ที่โดดเด่นกว่าถึง สอง คู่ทั้ง คู่ของอังกฤษและของอิตาลีของอังกฤษก็คือจอห์นสโตนกับแฮร์รี่แม็กควายครับเป็นคู่ที่เสียประตูน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์ก็คือเสียแค่ สอง ประตูนะครับแล้วก็ไม่มีการเสียประตูจาก open play เลย สอง ลูกเป็น set play ล้วนๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าคู่ของอิตาลีอย่างเลโอนาร์โดโบนุชชีกับจอร์โจเคียลินีเนี่ยที่อายุรวมกัน สอง คนเนี่ยเจ็ดสิบ ปีเนี่ยเก๋ากว่าจริงๆครับทั้งการเล่นทั้งอะไรถึงแม้ว่าพวกเขาจะเสียประตูมากกว่าแต่ว่า ด้วย วิธีการเล่นแล้วก็การนำพาอิตาลีเป็นแชมป์โลกเนี่ยทำให้ผมเลือกคู่ของอิตาลีมากกว่าก็คือเป็นโบนุชชีกับเกียรินีในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับคู่กัน ตำแหน่งแบ็กซ้ายครับผมยอมรับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมลำบากใจที่สุดในการเลือก เพราะว่ามีตัวเลือกเยอะมากๆนะครับในตำแหน่งนี้อะไรเรียงไปเลยนะครับ คนที่ฟอร์มเด่นๆนะก็มีโรบินโกเซนแบ็กอตาลันตาจากทีมชาติเยอรมันนะครับทอกองอาซาที่ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยโดนจับมาเล่นในตำแหน่งวิงซ้ายในระบบ สาม ห้า สอง ก็ทำได้โดดเด่น ดาวิดอาราบาที่เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยการเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ พอถึงเกมที่ สาม ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเจ้าตัวถูกจับมาเล่นแบ็กซ้ายตำแหน่งถนัดเนี่ยต้องบอกว่าเรียกได้ว่าแบกออสเตรียจริงๆทั้งเกมรุกเกมรับนะครับรวมไปถึงทางด้านของสตีเวนซูเบอร์นะครับของสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็น top assist ของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับที่สี่ assist นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นสตีเวนซูเบอร์ซึ่งซูเบอร์เนี่ยมีจริงๆเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หรือว่าตัวริมเส้นนะครับแต่ว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยสวิตเนี่ยมีการปรับระบบมาเล่น สาม ห้า สอง แล้วก็ซูเบอร์เนี่ยถูกจับไปเล่นในตำแหน่งวิงซ้ายนะครับซึ่งทำได้ดีมากๆสี่ assist ในโยนเข้าหัวเซเฟโรซิชไป สองสาม ลูกอะนะครับก็ต้องบอกว่าสุดยอดมาก แต่ สี่ คนนี้เนี่ยผมว่าเล่นดีแต่ว่ายังมีอีก สาม คนที่ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยฟอร์ม top มากๆจนเรียกได้ว่ารอบสุดท้ายของผมเนี่ยก็จะเหลือโยคิมเมเล่นะครับจากทีมชาติเดนมาร์กที่ทำไป สอง ประตู เลโอนาร์โด สปินัสโซล่าครับแบ็กจอมลุยของอิตาลีที่ได้รับบาดเจ็บไปในรอบ แปด อย่างน่าเสียดายนะครับก็เรียกว่าสองคนนี้ฟอร์มโดดเด่นมาก แต่สุดท้ายครับคนที่ผมเลือก ปฏิเสธไม่ได้ว่าผมต้องเลือกลุคชอนะครับไม่ใช่ว่าผมเป็นแฟนอังกฤษนะแต่ว่าลุคชอเนี่ยฟอร์มโดดเด่นมากนะครับคือฟอร์มดีมาทุกนัดเลยตั้งแต่เกมแรกแล้วก็โดยเฉพาะ รอบน็อกเอาท์เนี่ยลุคชอฟอร์มดีจริงๆก็คือมีทั้งแอสซิสต์แล้วก็รวมถึง หนึ่ง ประตูในนัดชิง ซึ่งเป็นประตูที่เร็วที่สุดในการแข่งขันนัดชิงยูโรนะครับเป็นสถิติเลยนะครับซึ่งลุคชอเนี่ยฟอร์มดีจริงๆนะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ประสานงานทางฝั่งซ้ายกับสเตอร์ลิงได้อย่างยอดเยี่ยมดังนั้นตำแหน่งนี้ผมขอเชื่อเลือกลุคชอนะครับแบ็กจากแมนยูไนเต็ดเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็กขวาตำแหน่งนี้เนี่ยสามคนเด่นๆที่ผมเลือกมาก็จะมีมีโจชัวคิมมิชครับหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าคิมมิชเนี่ยเก่งที่สุดคือตำแหน่งกองกลางแต่ว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยถูกโยกี้เลิฟโยกมาเล่นแบ็กขวาหลายคนวิจารณ์ว่าเขาอาจจะไม่ใช่เล่นได้เล่นในตำแหน่งที่ดีที่สุดแต่ผมว่าเขาเล่นแบ็กขวาได้อย่างโดดเด่นมากเพราะเขาเคยเล่นตำแหน่งเนี้ยกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาก่อนมีลูกครอสที่แม่นยำนะครับ รวมไปถึงอีกคนนึงก็คือคายวอลเกอร์นะครับที่โดดเด่นมากในทัวร์นาเมนต์นี้ในเรื่องของเกมรับคือถ้าเล่นหลังสามวอลเกอร์จะถูกจับหุบไปยืนเป็น stop ซึ่งทำได้ดีมากหรือถ้าเล่นหลังสี่วอลเกอร์ก็จะจับไปยืนแบ็คขวาเติมสุดขึ้นสุดลงสุดซึ่งความแข็งแรงความฟิตของวอลเกอร์เนี่ยโดดเด่นมากๆในทัวร์นาเมนต์นี้แต่คนที่ผมเลือกผมเลือกเพราะว่าไม่ใช่ว่าผลงานการพาทีมหรือสถิติใดๆแต่ว่าผมเลือกเพราะความประทับใจนะครับว่ามันเหนือความคาดหมายมากเป็นนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์อย่างเดนเซลดุมฟรีนะครับที่ ทำไป สอง ประตูนะครับในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็เป็นใครไม่รู้ว่าตอนแรกคือชื่อเสียงเนี่ยเรียกว่า ไม่ไม่ผมแทบไม่เคยได้ยินชื่อเลย แล้วพอมาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่โดดเด่นมากๆตัวหนึ่งของทีมชาติฮอลแลนด์เลย เป็นอาวุธทางฝั่งขวาที่อันตรายมากดังนั้นตำแหน่งนี้ผมเลือกเดนเซลดุมฟรีจากทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ มาที่มิดฟิลด์คู่กลางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ มีเด่นๆหลายคนคู่ของอิตาลีโดดเด่นมากก็คือจอร์จินโญ่กับมาโกเวรัตตินะครับสองคนนี้เด่นจริงๆ แต่ว่า ด้วยอิตาลีเนี่ยมันเด่นทั้งทีม แล้วก็มันเด่นที่ตัวเกมรับที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คือ ผมว่ามิดฟิลด์เนี่ยพวกเขาก็ทำได้ดีนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เลือกนะสำหรับจอร์จินโญ่กับเวรัตติทั้งที่หลายคนเนี่ย ชื่นชมจอร์จินโญ่มากทัวร์นาเมนต์นี้ว่ามีสิทธิ์ลุ้นคว้าบัลลงดอร์แต่ผมว่ามันยังไม่สุดสำหรับผมนะผม ไม่ค่อยชอบสไตล์ของจอร์จินโญ่ด้วยมันแบบ จ่ายไปจ่ายมาไม่ค่อยมีลูกจ่ายแนวลึกนะครับ ส่วนคู่อังกฤษหลายคนก็ชื่นชมคู่อังกฤษเป็นทีมที่เกมรับดีนะครับ ก็คือมิดฟิลด์คู่นี้ทำงานหนักก็คือดีแคนไรซ์กับคาวินฟิลลิปส์แต่ว่า ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่สุดนะครับสำหรับผมคือเกมรุกคู่นี้ยังถือว่าไม่ดีแต่เกมรับเนี่ยโอเคนะครับทางฝั่งสเปนมีเปดรี้นะครับที่ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ ก็ผมก็มองว่าลูกจ่ายแนวลึกเขายังน้อยไปหน่อยนะครับ ส่วน สอง คนที่ผมเลือกนะครับ คนแรกครับผมเลือกกรานิตชาก้าจากทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้กับสวิตเซอร์แลนด์มากเกมรุกเกมรับรวมไปถึงเป็นกัปตันทีมที่ดีมาก ไม่เคยเห็นฟอร์มแบบนี้กับอาร์เซนอลเลยนะครับหรือว่าเป็นเพราะย้อมผมเป็นสีทองเป็นร่างไซย่าเลยเก่งนะครับ ซึ่งภาพติดตาของชาก้าเนี่ยเป็น Picture of the Tournament เลยก็ว่าได้ก็คือ เป็นภาพที่เขาปลุกใจเพื่อนตอนช่วงต่อเวลาพิเศษในเกมกับฝรั่งเศสที่ถือขวดโค้กอะครับ ทุกคนคงจะจำกันได้โหภาพนั้นผมรู้สึกว่าแบบว่าโหชาก้าแม่งฉลาดได้ทั้งการตลาดได้ทั้งแบบว่าแย่งซีนทุกคนไปรวมไปถึงแบบ มันกลายเป็นภาพที่แบบเออทรงพลังนะ แล้วก็สุดท้ายทีมของพวกเขาชนะอีกหล่อไปอีกนะครับสำหรับกรานิตชาก้าผมก็เลยเลือกเขาในตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งผมเลือกปีแอร์เอมิลฮอยเบียครับจากทีมชาติเดนมาร์กซึ่งเป็นกลจักรสำคัญมากๆในเกมเกมการเล่นของเดนมาร์กทั้งรุกทั้งรับเลยฮอยเบียเนี่ยตัดเกมเก่งออกบอลดี ซึ่งเป็นเรียกได้ว่า ปิดทองหลังพระก็ยังแบบว่าคือเหมือนแบบดีอะเป็นทุกอย่างของเดนมาร์กก็เลยเลือกฮอยเบียก็เป็นฮอยเบียคู่ชาก้าซาก้านะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับส่วนตัวรุก สาม ตัวบนนะครับไล่ไปที่ฝั่งซ้ายก่อนเลย ตรงนี้ก็ตัวเลือกเยอะเหมือนกัน ที่ผมมองว่าเด่นๆนะโรเรนโซอินซิเย่จากอิตาลีก็เด่นนะครับมิเคลดัมสกัดจากเดนมาร์กซี่กดฟรีคิกใส่อังกฤษสวยๆอะ เด่นทั้งคู่ แต่ว่าคนที่ผมจะเลือกเนี่ยอาจจะขัดหูขัดตาท่านผู้ชมหลายคนหน่อยนะ ผมเลือกราฮีมสเตอร์ลิงนะ เพราะว่า เกมรุกของอังกฤษเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวตัวรุกมันน้อยมากในแต่ละเกมแล้วคือการเล่นของสเตอร์ลิงอ่ะถึงแม้บางทีมันขัดหูขัดตาจับบอลลั่นจ่ายบอลไม่ดีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันเป็นคนที่ยืนถูกที่ถูกเวลาตลอดเวลา และสามประตูแรกของอังกฤษในทัวร์นาเมนต์เนี้ยสำคัญมากคือสเตอร์ลิงยิงหมดเลย แล้วก็ยืนถูกตำแหน่งแล้วก็รวมไปถึงการกระชากเลี้ยงจี้เข้าหาเนี่ยมัน ด้วยตัวเกมรุกที่มันน้อยอ่ะมันก็ต้องพึ่งอาศัยจังหวะแบบนี้การจี้เข้าหาตัวเลี้ยงกินตัวซึ่งสเตอร์ลิงทำได้ดีมากผมก็ยังมองว่าด้วยผลลัพธ์ผลงานของมันนะมันยังโดดเด่นพอที่จะติด All Star ของผมนะถึงแม้จะขัดตาใครหลายๆคนดังนั้นหน้าซ้ายผมเลือกราฮิมสเตอร์ลิง มาที่ ตัวรุกตรงกลาง playmaker เนี่ยโดดเด่นเนี่ยผมมองเซดานชาคิรีเนี่ยหนึ่งคนละของข้างด้านของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งโดดเด่นมากทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยเป็นหัวหอกเกมรุกเลยแล้วก็มีดานิโอโมที่ผมมองว่า เขาเล่นได้ดีมากเวลาที่ได้ลงสนามถึงแม้ว่าจะสลับตัวจริงกับตัวสำรองซึ่งเกมหลังๆเนี่ยเกมสุดท้ายเนี่ยตัวลงมาเล่นเป็น false nine นะลงไปเล่นหน้าเป้าเป็น false nine ซึ่งทำได้ดีมากผมมองว่าเด็กคนนี้มีอนาคตนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เลือกอยู่ดีคนที่ผมเลือกผมเลือก เอมิลฟอสเบิร์กของสวีเดนหลายคนเซอร์ไพรส์ว่าทำไมผมเลือกฟอสเบิร์กคือสวีเดนเนี่ยเกมรุกถ้าได้ดูเนี่ยผมได้ดูสวีเดนเนี่ยหลายเกมทีเดียวแทบจะดูทุกเกมเลยคือฟอสเบิร์กเนี่ยเป็นคนที่ทักษะดีมากการเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็ปั่นด้วยขวาเนี่ยจริงๆฟอสเบิร์กเนี่ยสวีเดนเล่นน่ะ สี่ สี่ สอง ฟอสเบิร์กเล่นเหมือนปีกซ้ายแต่ลักษณะการเล่นของเขาเป็นเหมือน playmaker สร้างสรรค์เกมซึ่งบอลจะมาขึ้นที่ฟอสเบิร์กก่อนสำหรับสวีเดนดังนั้นผมมองว่า ผลงานสี่ประตูกับทีมที่ตกรอบสิบหกอย่างสวีเดนน่ะโอ้ผลงานระดับนี้มัน มันแบบมันก็ต้องเลือกฟอสเบิร์กอะถึงแม้ว่าใครหลายๆคนจะไม่ได้มองว่าเขาโดดเด่นหรือพาทีมเข้ามาได้แต่ว่าผมมองว่าฟอร์มส่วนตัวของฟอสเบิร์กเนี่ยดีจริงๆนะครับส่วนหน้าขวาตรงนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าผมมีตัวเลือกเดียวจริงๆแล้วผมมองว่า ถ้าดอนนารุม่าไม่ได้ยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์เนี้ยผมว่าผมจะให้คนนี้นะถ้าเป็นผมอะก็คือเฟเดริโกเคียซ่านะครับโอ้ดุดันความกล้าเล่นทักษะเฉพาะตัวการทำประตูมีครบลูกชายของเอริโกเคียซ่าคนนี้เนี่ย ทำสองประตูสำคัญในอิตาลีทั้งในรอบสิบหกกับออสเตรียนะครับแล้วก็อีกประตูรู้สึกจะเป็นการ ทำใส่ ปั่นใส่ใครอะจำไม่ได้ที่ปั่นสวยๆอะนั่นแหละเคียซ่าคือเล่นดีมากแล้วรอบชิงคือป่วนหลังอังกฤษได้แบบสุดยอดมากดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตำแหน่งนี้ยังไงก็ต้องมีเคียซ่าถ้าดอนนารุม่าไม่ได้ยอดเยี่ยมอะเคียซ่าได้ด้วยซ้ำนะครับผมมองแบบนั้นส่วนศูนย์หน้า ตัวเลือกเยอะทีเดียวทางยูฟ่าเลือกลูกาคูนะครับซึ่งผมก็โอเคลูกาคูเล่นดีนะลงสนามไปทั้งหมดห้าเกมยิงไปสี่ประตูแล้วก็ฟอร์มโดดเด่นมากสำหรับโรเมลูลูกาคูนะครับทัวร์นาเมนต์นี้เล่นดี โรหรือว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่เป็นดาวซัลโวทัวร์นาเมนต์ลงเล่นแค่สี่เกมแต่ยิงไปห้าประตูเป็นดาวซัลโวโอ้ก็โดดเด่นนะแต่ว่าผมก็ยังไม่เลือกจริงๆอ่ะคนที่ผมจะเลือกอ่ะคือแฮร์รี่เคนนะคือเรื่องของการเก็บบอลจ่ายบอลแล้วก็ประโยชน์ถึงแม้เขาจะยิงแค่สามประตูนะแต่ว่าหรือยิงจุดโทษไม่เข้าแล้วซ้ำเข้าก็ตามอ่ะแต่ว่า ความที่แบบว่าเขาเล่นอังกฤษเนี่ยตัวรุกมันน้อยแล้วคือเคนเนี่ยเล่นมีประโยชน์มากนะครับแต่ว่าผมก็ มองว่าจริงๆแล้วคนที่ผมจะเลือกเนี่ยก็คือปาติกชิก นะครับคนนี้เนี่ยผมมองว่า ด้วยทีมอย่างเช็คอะโอกาสยิงจริงๆอะมันไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสได้มากในแต่ละเกม แล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ได้ดี แต่ชิคก็ยังกล้าๆยิงไปถึง ห้า ประตูอะจาก ห้า เกม ซึ่งผมว่าเป็นผลงานสำหรับกองคนเป็นกองหน้าเนี่ย การที่แบบว่าโอกาสคุณไม่เยอะแล้วคุณทำได้แบบเนี้ย ผมยอมเลย ดังนั้นหน้าเป้าผมเลือกปาติกชิกนะครับ ส่วนผู้จัดการทีมแน่นอนผมเลือกโรเบโตมันชินีด้วยการแก้เกมการใช้ผู้เล่นหลายคนหลายสไตล์ การแก้เกมของเขาว่ามันทำให้อิตาลีเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าการสร้างอิตาลีจากทีมที่ตกรอบฟุตบอลโลกครั้งก่อนไม่ได้ไปเนี่ย กลับมาเป็นแชมป์ยูโรได้เนี่ยต้องยอมโรเบโตมันชินีจริงนะแล้วกุนซือยอดเยี่ยมเป็นโรเบโตมันชินีนะครับก็อ่ะผมให้ดูเลย line up ก็จะประมาณนี้นะครับทีมยอดเยี่ยม All Star สไตล์ขี้โม้ดูบอลนะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นเจียนลุจิดอนนารุมม่านะครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเลโอนาร์โดโบนุชชีกับจอร์โจคิเอลินีแบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นเดนเซลดุมฟรีมิดฟิลด์คู่กลางเป็นกรานิตชาก้ากับปีแอร์เอมิลฮอยเบีย ตัวรุกข้างบน สาม ตัวครับ ฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงตรงกลางเป็นเอมิลฟอสเบิร์ก ฝั่งขวาเป็นเฟเดริโกเคียซ่าและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นปัตติกชิก ผู้จัดการทีมโรเบโตมันชินีเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมยอดเยี่ยมสไตล์ขี้โม้ดูบอลของผมครับ ก็ ถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า หรือว่าขัดใจตัวไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ช่องทางการติดตามเรามี สอง ช่องทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel นะครับเพียงคุณ search คำว่าขี้โม้ดูบอล สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็น อี พี ส่งท้ายแคมเปญเรื่องเล่าก่อนแปรงฟัน at Euro สองพันยี่สิบ ของผมนะครับ ก็ ต่อไปนี้ก็ผมจะกลับไปทำเป็นคอนเทนต์แบบเดิมนะครับ ก็คืออ่าเป็นอะไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็คอยติดตามได้ยังไงฝากติดตามมันด้วยสำหรับ เรื่องเล่าก่อนแปรงฟัน at Euro สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามตลอดมาแล้วก็กำลังใจที่ดีตลอดมาจากหลายๆคนนะครับทำให้ผมได้ทดลองทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ยังไง ต่อไปผมจะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยรบกวนฝากติดตามไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าคำพูดคำจาไม่สุภาพหยาบคายนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับ สวัสดีครับ